สวัสดีครับ ผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูคลินิกกายภาพนะครับที่อยู่ในกลุ่มของบริษัทเรานะครับว่าคลินิกของเราตั้งอยู่ตรงไหนนะครับของจังหวัดพิษณุโลกและหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าคลินิกสุริพรหน้าตาเป็นแบบไหนตามมา และนี่นะครับก็คือสุริพรคลินิกกายภาพนะครับผมก็จะเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่รับดูแลนะครับในเรื่องของอาการพวกปวดหัวเรื้อรังปวดคอบ่าไหล่ต่างๆเนาะหรือปัญหาจากการเคลื่อนไหวนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาก่อนได้ ต้องบอกก่อนว่าพี่สาวของผมนะครับผมหรือดรสุริพรวงศ์เจริญนะครับพี่สาวของเราเนี่ยเขาก็จบ พี เอช ดี นะครับเกี่ยวกับสายงานของเขาในเรื่องของกายภาพบำบัดเลยนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นหนึ่งนะครับผมในธุรกิจนะครับของกลุ่มของ ซี ดับเบิลยู ของเราด้วยนะครับจริงๆเรายังมีคลินิกกายภาพนะครับผมที่จังหวัดชลบุรีอ่างศิลาแล้วก็มีที่กรุงเทพที่ทองหล่อด้วยเนาะก็เดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปชมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดนะครับที่อาจจะกำลังมองหานะในส่วนของคลินิกกายภาพนะครับในการใช้บริการที่จังหวัดพิษณุโลกนะก็ฝากหนึ่งในธุรกิจของเรานะครับเป็นทางเลือกของท่านด้วยที่ตั้งนะครับผมก็จะอยู่ใกล้ๆกับโกดังเราใกล้มากนะครับเพราะจริงๆแล้วติดกับโกดังของเราเลยนะครับก็อันนี้โกดังแล้วก็อันนี้คือตึกของคลินิกกายภาพนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้เลยครับก็ฝากธุรกิจของพี่สาวด้วยนะ